Tron Ares ภาพยนตร์เรื่องนี้เน้นไปที่ Ares ซึ่งเป็นโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่มีความซับซ้อนและมีสติปัญญาขั้นสูง ที่ถูกสร้างและส่งออกมาจากโลกดิจิทัล เข้าสู่โลกแห่งความจริงของมนุษย์ เพื่อทำภารกิจบางอย่างที่อันตราย เป็นครั้งแรกที่โปรแกรม AI ที่มีตัวตนจริงจัง ได้เข้ามาเผชิญหน้ากับมนุษยชาติในโลกจริงอย่างเปิดเผย ตัว Ares เองกำลังค้นหารหัสความเป็นถาวร หรือ Permanence Code เพื่อให้โปรแกรมจากกริดสามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างถาวรในโลกจริง ปกติแล้วจะอยู่ได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนจะสลายไป การมาถึงของ Ares สร้างความวุ่นวาย และเปิดประเด็นคำถามเชิงปรัชญาเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ สติปัญญา และขีดจำกัดของเทคโนโลยี ซึ่งนำไปสู่การต่อสู้ครั้งสำคัญ ระหว่างโลกดิจิทัลกับโลกจริง เมื่อโลกดิจิทัลส่ง Ares ซึ่งเป็น AI ขั้นสูงออกมายังโลกมนุษย์ เพื่อภารกิจที่ท้าทายกฎเกณฑ์ของความเป็นจริง การเผชิญหน้าครั้งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ และเป็นบททดสอบว่ามนุษย์จะรับมือกับปัญญาประดิษฐ์ที่มีตัวตนจริงได้หรือไม่ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ